เส้นผมหรือขนประเภทหนึ่งเจริญมาจากหนังกำพร้าชั้นลึกส่วนงอกพ้นหนังศีรษะเป็นเพียงเซลล์ตายแล้ว โครงสร้างจำแนกได้สามชั้นคือผิวนอกปกป้องแสงแดดและมลพิษ ส่วนกลางเป็นแหล่งรวมเม็ดสี และชั้นในสุดคือแกนกลางมีเคราตินเป็นองค์ประกอบ ลักษณะทางกายภาพมีทั้งสั้น ยาว หยิก ตรง หนา บาง ใหญ่ เล็ก รวมทั้งสีสันแตกต่างกันตามอายุ เพศ และเชื้อชาติ สมัยก่อนผู้ชายมักไว้ผมทรงมหาดไทยหรือหลักแจว จนเมื่อวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามามีอิทธิพลในช่วงรัชกาลที่ห้า แบบผมชายไทยจึงเปลี่ยนแปลงไปเป็นรองทรง และทรงอเมริกันซึ่งไว้ตามทหาร จี ไอ ที่มาตั้งฐานทัพในไทย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ตามลำดับ ผมผู้หญิงจากทรงดอกกระทุ่มไว้ยาวส่วนกลางกระหม่อมคล้ายทรงมหาดไทยมาเป็นผมบ๊อบ มีทั้งบ๊อบเทตัดไล่ระดับเฉียงลงไปข้างหน้า บ๊อบมาลัยและผมม้า ซึ่งประยุกต์เข้าได้กับหลายทรง นอกจากวิธีตัดแต่งเป็นทรงสวยๆแล้ว ยังมีถักผมและเกล้าเก็บรวบขึ้นทั้งหมด บางทรงอาศัยอุปกรณ์ช่วยอย่างโรม้วนให้งอ กิ๊บกันหลุดลุ่ย หลังแต่งผมแล้วยังเพิ่มโบ ริบบิ้น หรือกิ๊บหลากสี น้ำยาต่างๆประกอบด้วยน้ำเซ็ต แว็กซ์ช่วยจัดทรง และ hair wet ใส่แล้วทำให้ดูเหมือนผมเปียก เจล เหนียวมีน้ำหนัก ช่วยให้ผมแข็งตัวจัดเข้าทรงง่าย นิยมใช้กับผมเส้นใหญ่และหนา มูส ฟองหนาสีขาวใช้ได้ทุกสภาพผม ปรับผมให้เป็นธรรมชาติ สเปรย์ ช่วยคงรูปทรงและให้ความเงางาม Hair Mascara ผลิตภัณฑ์แต่งผมเทคนิคใหม่ใช้แต้มสีเฉพาะที่ ปัจจุบันมีอุปกรณ์ทำผมออกใหม่ให้ผู้ใช้แต่งผมได้สะดวกรวดเร็ว ครีมหนีบผมไฟฟ้า ใช้หลักการทำงานคืออุณหภูมิเหมาะสมกับแรงกด ให้ผมแห้งทั้งยืดตรงและหยิกละเอียด โรไฟฟ้า ใช้ความร้อนช่วยให้ม้วนงอ ผ้ายืด ใส่ช่อผมแล้วดึง เปลี่ยนผมตรงเป็นลอนมีสปริง ทรงผมสวยประกอบด้วยเส้นผมแข็งแรงจึงควรดูแลเอาใจใส่ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์เสริมสร้างสุขภาพ จำพวกวิตามิน บี สิบสอง มีมากในผักใบเขียว หรือธาตุเหล็กในมันฝรั่งและถั่วต่างๆ สำหรับการบำรุงด้วยวิธีธรรมชาติ สระด้วยมะกรูด หมักผมด้วยน้ำมันมะพร้าว ผมจะดกดำเป็นเงา นุ่มสลวยมีน้ำหนัก การปรับเส้นผมธรรมชาติอย่างยืด พลิกโฉมจากผมหยักศกหรือหยิกเป็นเหยียดตรง หมักน้ำยาไว้ประมาณ สามสิบถึงหกสิบ นาที เปลี่ยนคุณสมบัติทางเคมีของผม และจะกัดกร่อนผิวนอกบางส่วน การทำสีและย้อมผมมีชนิดถาวรและชั่วคราว แบบถาวรแบ่งผมแล้วทาทีละส่วน หมักไว้ประมาณครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงจึงสระออก สีจะติดทนนานหลายเดือน ส่วนการเปลี่ยนสีผมชั่วคราวมีผลิตภัณฑ์ให้เลือกหลากหลาย ทั้งครีมสีโทนร้อนและเย็น ชโลมครีมจนทั่วจะคงสภาพอยู่ ห้าถึงเจ็ด วัน สเปรย์ฉีดบริเวณที่ต้องการ เจลสีแต่งแต้มเฉพาะจุดสีจะหลุดเมื่อสระ อีกวิธีหนึ่งคือต่อผมใช้กาวติดที่โคนเพิ่มสีสัน นอกจากนี้ยังมีไฮไลท์ทั้งระดับความเข้มข้นและเจือจาง ใช้ผงกัดสีผมผสมไฮโดรเจนตามอัตราส่วน แบ่งเป็นช่อเล็กๆ ทาน้ำยา ห่อด้วยฟอยล์ ความเข้มของสีผมขึ้นกับระยะเวลาหมัก โดยทั่วไปราว สิบห้า นาที ต้องการซีดมากควรทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วล้างออก อีกเทคนิคหนึ่งคือยีผมให้กระจาย ไฮไลท์เฉพาะปลาย หรือโลไลท์ จะได้สีผมทั้งอ่อนแก่เลื่อมสลับกับสีธรรมชาติ การสร้างสรรค์ความงามบนเรือนผมอีกลักษณะประยุกต์จากเปียธรรมดา รูปแบบหลากหลายทั้งเปียไขว้ เปียพันเกลียว บางทีมีร้อยลูกปัด แบ่งผมเป็นสามส่วนแต่ละส่วนแยกย่อยประมาณสี่ชั้นหรือมากกว่า จากนั้นแบ่งเป็นช่อๆ สานไขว้ไปมาจนถึงปลาย พันฟอยล์กันผมหลุด แล้วจึงใส่ลูกปัด ถักจนทั่วศีรษะ จะได้เปียเรียงเป็นเส้นสายหลากหลายด้วยลูกปัดต่างสี การแต่งผมบางประเภทเปรียบเสมือนงานศิลปะทว่าไม่ได้ขึ้นกับศิลปินผู้สร้าง อย่างเดดล็อกทรงที่นิยมเฉพาะกลุ่ม ต้นกำเนิดจากลัทธิแอฟโรคาริเบียน แพร่หลายตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า แบ่งผมเป็นชั้น ใช้เข็มควักถักให้พันกันแน่น จับเป็นก้อนแข็งหมดทั้งศีรษะ เมื่อสกปรกจะสระด้วยสบู่ ขยี้เบาๆ หากต้องการเปลี่ยนทรงต้องโกนออก รอผมขึ้นใหม่ ผมสวยเป็นความประทับใจแรกพบ แต่สำหรับผู้มีปัญหาอย่างร่วง ศีรษะล้าน ไม่ต้องกังวลอีกต่อไป ตกแต่งได้ด้วยศัลยกรรมปลูกผม เริ่มจากการตรวจสภาพความหนาแน่นของเส้นผม แล้วผ่าตัด ย้ายรากผมแข็งแรงมาใส่บริเวณที่บาง สร้างแนวผมใหม่ให้ขึ้นเป็นธรรมชาติ ทรงผมสวยเป็นเรื่องเสริมแต่งเห็นเป็นรูปธรรมภายนอก หากความงดงามภายในจะเกิดจากการลดละเลิกกิเลสตัณหา มนุษย์ควรผสานความงามทั้งกายและใจไว้ในตน จึงจะดำรงชีวิตอย่างมีความสุข ท่ามกลางความเสื่อมทรามของสังคมโลก